พบกับงาน Bazaar YWCA ที่จัดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้ง
แปลว่าทุกปีเจองานนี้
ใช่ใช่ใช่มี เซรั่มของเกาหลี ขนมปังแล้วก็เอ่อไส้กรอก
ดูมีหลากหลายมีของแต่ละประเทศนำที่เอามาแสดงดูน่าสนใจดีค่ะ
ในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ หกสิบเก้า ร่วมกับคณะภริยาทูต โดยมีสินค้าคุณภาพจากนานาชาติกว่า สี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก มาพร้อมราคาพิเศษจากร้านค้ากว่า สองร้อย ร้าน
โอ้อยากจะให้มาชั้นสามนะคะ มีร้านของคุณเอมมี่ที่ทำเอ่อเห็นเขาบอกว่าคุกกี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็มีอีกสองสามท่านนะคะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่มาราคาไม่แพง
อันนี้เป็นบูธคองแคลงไฮโซนะคะ จากร้าน Holy Bake นะคะ Holy Bake ค่ะ โซนชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นโซนอาหารการกินขนมเบเกอรี่อะไรต่างๆ เยอะมากๆเลยค่ะ
บูธจะจัดอยู่ที่ชั้น สาม ของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ถ้าพี่มาที่เนี่ยพี่จะเราจะมีบริการพร้อมย่างพร้อมทาน แล้วก็เราจะแถมมันบดให้
เอออยากจะเรียนว่าสินค้าเนี่ยนะคะมีหลายอย่างที่เอ่อไม่ได้ขายในประเทศไทย หรือบางอย่างเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเขาให้ราคาพิเศษ และเขาก็ให้เอ่อลดแลกแจกแถมอะค่ะ
งานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนเท่านั้น รายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยเหลือโครงการการกุศลต่างๆ โดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand